สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับสำหรับเช้าวันนี้ผมจะพาทุกท่านมา รู้จักนะครับกับ น้ำหมัก ขี้เถ้าถ่านนะครับ เป็นน้ำหมักที่ หลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักหรือหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ก็มีสารพัดประโยชน์นะครับ ใช้กับต้นไม้ได้ดีนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินผ่านหูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วก็จะมาบอกถึงประโยชน์ของเขาด้วยนะครับ ส่วนวิธีทำนะก็ไม่ได้ยุ่งยากนะเพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับ หาวัสดุอุปกรณ์นะครับ หรืออะไรก็ได้ที่สามารถใส่ขี้เถ้าถ่านได้นะครับ เราก็เอามาจากครัวเรือนของเรานั่นเองนะฮะนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ไปนะครับ ขี้เถ้าถ่านนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำอีกครึ่งหนึ่งอัตราส่วนนะครับ ให้ ประมาณนี้นะครับ โดยผมจะทำย่อส่วนให้ดูนะครับ โดยจะใช้เป็น ขวด น้ำอัดลมนะฮะแล้วก็มา ตัดครึ่งออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะ ใส่ขี้เถ้าถ่านลงไปนะ ประมาณครึ่งนึงนะ แล้วก็จะใส่น้ำลงไปอีกครึ่งนึงนะครับประมาณนี้ครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ เพื่อจะได้น้ำขี้เถ้าถ่านที่เข้มข้นนะครับ ครับผมหลังจากที่เราเติมน้ำลงไปแล้วนะครับ เราก็ควรจะใช้ไม้นะครับ หรือใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ เอามาคนนะครับ ให้ ขี้เถ้าถ่านกับน้ำนะเขาเข้ากันได้ดีนะครับ หลังจากนั้น ก็จะเอาพวกเศษ ถ่านนะที่ติดมากับขี้เถ้านะออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะเอาไปเก็บพักไว้นะประมาณ1คืนนะตอนเช้ามาเราก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจะใช้แบบฉีดก็ควรจะใช้ผ้า กรองนะครับออกให้ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นแบบรถนะก็จะไม่ได้กรองนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเอาเศษ พวกเศษถ่านเศษใบไม้นะที่ติดมากับขี้เถ้าออก เรียบร้อยนะเราก็เอาไปเก็บไว้นะครับ เราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ส่วนอัตรานะการใช้นะครับก็จะประมาณ น้ำเปล่า1ลิตรนะต่อน้ำ ขี้เถ้าถ่าน 3 ช้อนโต๊ะนะครับผมจะใส่ประมาณนี้นะหรือจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่อัตราส่วนที่เหมาะสมนะที่ผมใช้อยู่ก็จะประมาณนี้นะครับ 3-4 ช้อนโต๊ะนะต่อน้ำ1ลิตรนะขวดนี้นะน้ำประมาณ 2 ลิตรนะผมจะใส่ไปทั้งหมด 6 ช้อนโต๊ะนะครับในการบำรุงพืชผักนะครับ หลังจากที่ทราบถึงนะครับวิธีการทำนะแล้วก็วิธีการใช้นะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของน้ำขี้เถ้าถ่านนะครับ น้ำขี้เถ้าถ่านนะครับเขาจะมีความเป็นด่างนะจะ ช่วยในการนะไล่พวกเพลี้ยได้ดีมากนะครับ แต่เราต้องใช้บ่อยหน่อยนะครับ วันเว้นวันนะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าเพลี้ยอ่อนนะครับ หรือพวกไรแดงบุกนะเราก็จะ ใช้บ่อยหน่อยนะเพื่อ เขาจะได้ หนีไปนะครับ ส่วนการนำไปใช้นะครับสำหรับวันนี้ผมจะนำไปใช้กับพวกพริกนะครับ ในช่วงอากาศที่ร้อนๆแบบนี้นะศัตรูพืชจะเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะพวกที่ เป็นเพลี้ยนะหรือเป็นไรแดงนะเราจะสังเกตเห็นนะใต้ใบหรือใบพืชของเรานะจะมี ความหยิกนะครับ แล้วก็ ไม่สวยนะครับ เหมือนกับพริกต้นนี้นะครับ อันนี้ผมสังเกตดูใบของเขาจะเริ่ม หงิกนะครับ อันนี้ผมจะ ใช้วิธีการแบบนี้เลยนะเหมือนกับเราล้างผักเลยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ช่วยได้นะครับ ป้องกันก็ได้นะครับ หรือจะช่วยจัดการนะครับพวกเพลี้ยก็ได้เหมือนกันครับ ในขี้เถ้าถ่านนะครับ หรือน้ำขี้เถ้าถ่านจะมี โพแทสเซียมอยู่ประมาณ 5% นะครับ แล้วก็จะมีฟอสฟอรัสอยู่ 2% นะ สำหรับแคลเซียมจะมีเยอะหน่อยนะประมาณ 25% นะครับแล้วก็มีแมกนีเซียมประมาณ 1% นะครับ ธาตุอาหารเหล่านี้นะจะไปช่วยนะครับในการบำรุงพืชให้เขียวนะครับ แล้วก็ งามต้นพืชแข็งแรงได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะ โพแทสเซียมนะครับจะเหมาะกับพืชที่กินผลนะครับ โดยเฉพาะพริกมะเขือจะช่วยให้ ผลไม่เน่านะครับ แล้วก็ มีผลที่สมบูรณ์นะครับ หรือจะเป็นพวกพืชผักนะที่เรากินใบนะอันนั้นก็จะทำให้ใบผักของเรานะกรอบนะแล้วก็มีรสชาติที่หวานขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับในตัวขี้เถ้าถ่านนะหรือน้ำขี้เถ้าถ่านนะจะมีตัวซิลิก้าด้วยซิลิก้าจะเป็นตัวที่ช่วยให้พืชนะมีผนังเซลล์ที่แข็งแรงนะครับ ก็คือจะทำให้ต้นพืชแข็งแรงนะไม่อ่อนแอต่อโรคนั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับในความเป็นด่างของน้ำขี้เถ้าถ่านนะยังสามารถใช้ล้างผักได้ด้วยนะครับ ผักที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับ เราไม่รู้ว่าเขาใช้สารเคมีมากน้อยแค่ไหนนะเราสามารถผสมน้ำนะตามอัตราส่วนที่ผมแนะนำแล้วก็แช่ผักนะใช้ล้างผักได้ด้วยนะถึง 90% เลยทีเดียว นี่นะครับนี่ก็คือประโยชน์คร่าวๆของน้ำขี้เถ้าถ่านของเรานะถ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมมีก็สามารถ นำมาทำแล้วก็ใช้ได้นะวิธีทำไม่ยุ่งยากนะเหมือนที่ผมทำก็ง่ายๆนิดเดียวนะครับ ลองเอามาทำแล้วก็ใช้ในสวนดูนะครับ การใช้นะครับก็ทำบ่อยๆได้เลยนะครับ วันเว้นวันหรือถ้าใครขี้เกียจก็3วันครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ จะเห็นถึง ความเปลี่ยนแปลงนะที่เกิดกับพืชนะใบเขียวแล้วก็พวกแมลงจะไม่ค่อยมารบกวนด้วยครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากเป็นแนวทางให้เพื่อนๆคุณผู้ชมลองเอาไปปรับใช้ในสวนดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ